สาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะเพื่อนๆ เช้านี้พี่พรก็สะสมเสบียงบุญ ใส่บาตรเช้าตามปกติทุกวัน วันนี้พระอาจารย์ก็มาหลวงปู่ก็มา หมู่คณะมาครบหมดเลย พ่อบ้านพี่พรก็มาร่วมใส่บาตรด้วยนะคะ เนี่ยลูกเณรมาครบหมดเลย เณรเจ็ดรูปบวชภาคฤดูร้อนนะคะเพื่อนๆ เดินเท้าเปล่าเกือบสองกิโลนะเพื่อนๆเนี่ย เก่งมาก พอมาถึงวัดพี่พรก็นี่จัดการประเคนข้าวปลาอาหาร สาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ เพื่อนๆนี่คือข้อวัดประจำที่พี่พรก่อนจะไปทำอะไรก็ใส่บาตรเช้า แล้วก็มาวัดไหว้พระสวดมนต์แล้วค่อยไปทำการทำ